สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการของ Guardiantv นะคะ วันนี้ก็อยู่กับคริสตี้นะคะ แล้วก็น้องเพียนนะคะ เป็นผัวของดิฉันเอง ดูท่าเย็นเดียนด้วยนะคะทำไมเดียนถึงกล้ามลำบึกแล้วทำไมถึงเป็นเมียทำไมถึงเป็นฝ่ายรับ เพราะว่าเดียนชอบรับนะคะเล่นกล้ามไปเพื่อขู่ผู้คนว่าอย่ายุ่งกับผัวกูนะคะ เดี๋ยวเราไปกันเถอะนะคะว่าผัวดิฉันไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจาเท่าไหร่นะคะ ไปยัง อุ้ยตายผัวร่วงทำไมรู้สึกเดียนเป็นตุ๊ดควายมาโอ้ my god ใครยิง มา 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 บอกแล้วว่าอย่าโอ้โหผัวกูยืนนิ่งเลยไม่ช่วยส้นตีนเลย ผัวขา อุ้ยตายแล้วงอกเลยด้วยถ้าเราไปยิงกระจูเนี่ยมันจะงอกไปอย่างนี้หรือเปล่า โอ้ไม่เนาะแล้วผัวกูหายไปไหนอะ ผัวหายค่ะ อุ้ยตายแล้ว อ้าอ้า อุ้ยตาย slow life มากผัวกู มานี่แล้ว คือแบบคริสตี้ไม่อยากจะพูดเลยนะคะว่าเวลาอยู่บนเตียงก็น้องเพียสค่อนข้างช้าหน่อยเพราะว่าง่ามตูดของดิฉันเนี่ยกล้ามขึ้นด้วยนะคะบางครั้งดิฉันเกรงมากไปก็บีบอะ บีบทำให้เพียสน้อยของเขาอะ มันแทบจะหลุดติดตูดหนูมาเลย ไปแล้วไปต่อกันดีกว่ามาส่งเมียหน่อยเร็ว ไปก่อนนะว้าย ช่วยด้วยช่วยอ้า ว้ายผัวขาช่วยเมียด้วยค่ะ
Memory saved me there.
จะช่วยผัวขา
I saved
ผัว
You want to return the favor?
ช่วยกูด้วยค่ะโอ้ตายแล้วเดี๋ยวให้อย่าให้ดิฉันต้องถึงอย่าให้ดิฉันต้องใช้ท่าไม้ตาย เดี๋ยวใช้ท่าไม้ตายเนี่ยเดี๋ยวจะแบบว่ากระจูหดกันหมดเลย ดิฉันไม่เกิดอารมณ์กับพวกคุณนะคะดิฉันมีผัวแล้วไม่เหมือนอีแม็กกี้หรอกค่ะที่ต้องไปรุมชายหนุ่มไปรุมต่อยชายหนุ่มแล้วก็ข่มขืนศพนะคะดอก ต้องเลยสามีกู มา มึงเจอตุ๊ดควายหน่อย อย่าให้โมโห ทำร้ายใครทำร้ายได้อย่าทำร้ายผัวหนู ผัวหนูนี่รักมากเอาทุกคืนของเพียนนี่บอกตรงๆว่าเกือบขาดเพราะว่ากล้ามหนูมันแบบกล้ามหูรูดนี่แบบบึ้มบ้ามมากมาเร็วเพียจ๋า
Over here. Yeah, I know.
มึงโดนมึงก็มาติ ก็ตบเลย โอ้มาเต็มมาโอ้มามาผัวขา อ้า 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 ว้า อุ้ยตายแล้ ตายแล้วตายแล้ว ช่วยเมียอ๋อ จับนมจับนมจับ เสียหัวนม อูตายแล้วกูตายของจริง และแล้วนะคะ ภารกิจของเดียนก็เสร็จสิ้นกันไปนะคะ กับการพาผัวมาเข้าบ้านนะคะ พร้อมกับ กองถ่ายทำวิดีโอระหว่างที่ดิฉันทำการผสมพันธุ์กันนะคะ ก็ถึงเป้าหมายเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะไป ลาจากกันสักทีนะคะ ก็ขอฝากไว้นิดนึงว่าขอฝากอีดอกแม็กกี้ที่ไปทะเลทรายค่ะว่ามึงแรดมาก มึง inner มาเต็ม มึงเหมือนมากๆ คือมึงเหมือนมากอีดอกเอกนะคะครูขอฝากไว้ตรงนี้ด้วยว่า มึง inner มาเต็มนะคะ คือถ้าไม่บอกไม่รู้ว่ามึงเป็นหรือไม่เป็นนะคะ ก็ยินดีด้วยนะคะ ที่ค้นพบตัวเองนะคะ ส่วนดิฉันก็ต้องไปก่อนนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับผมนะก็ bye bye แค่นี้ครับ bye bye ไอสัตว์เอ้ยสองรอบแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย